สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็เตรียมตัวไปส่งมอบอีกแล้วนะครับ เจ้า Mazda BT50 ปี 2017 นะครับจด 2018 นะครับคันนี้ ก็ เดิมทุกชิ้นนะครับ ก็มีการเก็บสีบ้างไหมมีนะครับ ก็มีเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์อยู่ที่แค่ 90,000 คันนี้ถ้าใครจำได้ 4 ประตู Mazda Pro คันนี้นะครับ ผมรีวิวตั้งแต่วันที่ผมเอามาจากนครราชสีมา ลูกค้ายังไม่ถึงบ้านลูกค้าก็โอนมัดจำนะครับ มัดจำเสร็จผมให้จัดไฟแนนซ์นะครับ อนุมัติผ่านภายใน 3 วันนะครับ เรียบร้อยอนุมัติผ่านเสร็จ เราตรวจรถโอนให้ลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นกันครับ เราออกเดินทางกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามกันไปเลยครับ ก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วนะครับ เราก็มาดูรถกันก่อนนะครับ จากที่ผมนิพนธ์ออโต้คาร์แนะนำตัวกันไปแล้ว คันนี้เป็น Mazda Pro BT 50 นะครับ เป็น 4 ประตูสีน้ำตาลแบบว่าสวยๆเลยนะครับ ติดฟิล์มประหลอดให้ลูกค้าใหม่นะครับ ติดรายละเอียดต่างๆ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย แล้วพร้อมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าอยู่ที่ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ลูกค้าอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ โอนมัดจำมาเลยนะครับ โอนมัดจำมาตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปว่าขับรถออกมานะครับ คันนี้ชี้แจงรายละเอียดนะครับ รีวิวให้ลูกค้าได้ดูแล้วว่าคันนี้นะครับ มีการเคลมแค่ฝากระโปรงนะครับ ถ้าดูไม่ออกนะครับ ถ้าดูไม่จริงนะ ดูไม่ออกเลยนะว่าคันนี้เคยทำฝากระโปรงมา อันนั้นไม่จริงครับ อันนี้คือ ถ้าเราไม่บอกลูกค้าไม่รู้ แต่นี่คือเราบอกลูกค้าว่ารถคันนี้เคลมตัวนี้ฝากระโปรงมานิดหน่อยนะครับ แต่ได้เดิมจริงแท้แน่นอนนะครับ กระจกเดิมทุกอย่างบานแท้ก็เมื่อสักครู่นะครับ มีสายเข้ามาพอดีนะครับ ก็เลยต้องตัดออกไปก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดินทางขับไปเลยนะครับ ให้ตอนนี้ก็ออกจากเต็นท์มาแล้วนะครับ ลูกค้าก็ติดตามกันไปเลยว่าลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ที่ร้านเลยนะครับ คนพี่ที่ซื้อคืออยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ ซื้อให้ลูกสาวเป็นคนซื้อนะครับ อยู่ที่ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เราไปส่งหน้าบ้านกันเลย โดยที่ลูกค้าไม่ได้มาดูรถมั่นใจแค่ไหนกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไปกันเลยครับ ก็อีกไม่ไกลนะครับ ก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ระยะทาง ก็แค่8 ถึง 9 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ไม่ถึงเมืองพลนะครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางเมืองพลกับบ้านไผ่นะครับ บ้านอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวยังไม่เห็นชื่อป้ายบ้านเลยนะครับ บ้านห้วยค้อนะครับ ตอนนี้ถึงบ้านห้วยค้อนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ ก็เข้ามาถึงหมู่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ บ้านฮอง จะอะไรนะครับสตำบลนะครับ ห้องหอยนะครับคันนี้นะครับ มาให้ลูกค้านะครับโอเคครับ ไปบ้านลูกค้ากันเลยครับ คราวนี้ครับ ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ พอดีคุณย่าออกมาเมื่อกี้นี้มาบอกรถเขาเข้าบ้านไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีรถจอดอยู่ตข้างหน้านะครับ ให้พี่เขาแอบมาให้อยู่นะครับ เพราะว่าบ้านลูกค้าอยู่หลังนู้นนะครับอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ก็เป็นน่าตื่นเต้นนะครับ มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ ผมก็มาส่งรถให้ลูกค้ากันนะครับ กับ Mazda BT50 คันนี้นะครับ 4 ประตูสวยๆเลยนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ ตายวันนี้เลยนะครับ ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เลยบ้านหลังนี้สีฟ้าเนี่ยครับ โอเคครับ ไปสวัสดีลูกค้ากันเลยครับ ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปฟังกับลูกค้ากันเลย
นี่นะครับผมก็มามอบรถนะครับที่อำเภอเมืองพลตอนนี้คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็น้องๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้มามอบรถสวยๆนะครับ มากป่ะพ่อ มากอยู่ทำราคามาเนาะ300,000 กว่าบาทเองคันนี้เป็นคนสายแรกแล้วก็สายเดี่ยวเลยถือว่าโทรดิ่งมาจากนี่ต่างประเทศนะครับ
คนแรกเลยนะครับ คนแรกที่ผมขับมาเลย
ขับมาเลยนะครับโทรมาบอกนะว่าอยากได้รถคันนี้ก็สวยจริงนะครับ ก็เป็น4ประตูอ๋อสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับสวัสดีนะครับ นี่คนหนึ่งนะครับนี่
ตอนนี้ก็ดูไลฟ์สดไปด้วยนะครับ
นะครับ
น้องครับจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็เรียบร้อยอนุมัติผ่านไม่มีค้ำนะครับ
ค่ะ
มีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ที่เขาหักใจมีประกันชั้นหนึ่งมีประกันชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็ผ่อนง่ายงวดเท่าไหร่
อ่า7,200ค่ะ
งวด 7,200 เจ็ดงวด
สี่
48ค่ะ
อ๋อ4 ปีแน่งวด 7,000 นะครับ ถ้าใครอยากผ่อนยาวๆก็ 5,000 ยาวไปอีกก็ 4,000 นะครับมันแล้วแต่เนาะ
เตรียมมีเงินตูบเลยก็ได้ต้น
ได้ครับแต่ว่าตอนตุบตัวนี้ดอกเบี้ยมันก็จะลดแค่มันจะเป็นประมาณ50 50แต่ถ้าเกิดเขาจ่ายไปประมาณ21 งวดเขาไปปิด มันจะไม่บ่มีดอกเบี้ยเลย คือเขาได้คือธนาคารก็อยากได้ดอกเบี้ยว่าไงซะไปเขาปล่อยเงินสินเชื่อเนาะถ้าเขาไปปิดปุ๊บจากดอกเบี้ย7,000 70,000จริงๆมันก็จะเหลืออยู่35,000
คันงาม
นะครับ
แต่ถ้าว่าฮอดไปฮอด21 งวดเขาได้กินดอกเบี้ยแล้วบางที่เขาก็สิบ่เอาดอกเบี้ยเลย ปิดก็คือปิดเลย ตอนนี้มันเป็นกฎหมายใหม่ที่เขาออกมากันนะ
มา
ค่ะ
ที่ว่ารถบ่แม่นรถต้นรถดอกแบบนั้นเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งมันบ่คือบ้าน
จ้ะ
เช่าซื้อรถก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เขาให้ 21 งวดขึ้นไปถึงปิด จะได้0%คือไม่มีดอกเบี้ย
ค่ะ บ่จำเป็นไม่มีดอกเบี้ย
แต่ว่าต้อง21 งวดขึ้นอย่างที่นะ
ค่ะ
อันนี้ก็ศึกษาอีกในช่องทางที่เขาบอกพี่ก็คร่าวๆเท่านั้นแหละ
บอกของที่ระลึกก่อนเลยกว่านะครับ
โอเค
ตอนนี้เคยแล้ว
ของที่เราเรียกว่ามัน
ของที่หายไปแล้วนะครับ
เอ้า
ปลาร้าหายครับนี่ปลาร้าหายโอ้แสดงว่าแซ่บนี่นี่นี่ อันนี้ปลาร้า
ก็นะครับปลาร้านะครับ
ปลาร้าใกล้จะหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็มามอบให้กับน้องสาวนะครับ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยนะครับ
แล้วก็เสื้อนะครับ
หนึ่งสอง นะครับเดี๋ยวภาพนิ่งนิดนึง
ก็จะแซ่บไปซื้อไป
โอเคครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณนะครับแล้วก็
ับ
ปลาแดกแซ่บที่ไปซื้อใส่บาทนี่
ซื้อรถเนี่ย
ซื้อรถด้วยแถมปลาแดกอีกครับ
แถมปลาแดก
อยากได้ประเด็นซื้อรถเพิ่มวันนี้
เดี๋ยวสั่งมาได้ส่งฟรี
ค่ะ
แต่ว่าผมก็เอามาให้กินมันก่อนผมอยากขายเลื่อนแม่
ก็ยังว่าล่ะฮะมันแซ่บสันดอก
แซ่บครับ
แซ่บแน่นอนเลย
บาทนี้สิสั่งใส่ถ้ามันเบิด
เดี๋ยวโทรหานิพนธ์เดี๋ยวมาส่งเดี๋ยวแวะมาอีก
อ่า เอาง่ายๆนะครับบิ๊กซีโลตัสแมคโคร
มีเบิดเด้
บ่ต้องไปถาม
บ่มีขาย
บ่มี
โอเคบ่มี
ปลาร้านี่คือปลาร้าต้มสุกที่กินแล้วบ่เหม็นบ่ฉุน
ค่ะ
นะครับ
ตำย่ำได้
ครับผม
จะให้ดีเด้อว่ามักใส่หมูสามสั้นย่างเลยบ่ต้องใส่หยังใส่แตะปลาแดกผมเข้าไปขัดบ่แซ่บโทรไปให้เลย
โอ้ขายทั้งรถขายทั้งปลาแดก
เอาอีหลีได้ไหม
น่าได้เป็นเงินเอารถเหรอเนาะ
เป็นเงินเอา
ครับปลาร้าเดี๋ยวปลาร้าก็จะสู่ออกตลาดสักครู่หนึ่งตอนนี้ก็สู่ตลาดด้วยการให้หาวิธีกลยุทธ์ว่าลูกค้าสิกินปลาร้าผมได้จังไดผมก็เลยเอามาแถมแถมแถมคันหัวมาหลายไปนี่ผมซื้อมา2แพ็คแล้ว
ครับ
ย่านผมว่าถือไปย่านเพิ่นบ่กินนะ
ค่ะ เอาเรื่องปลาร้า
ว่าเรื่อง
มักแห้งค่ะ
แซ่บแซ่บปลาร้าวันนี้เราก็มามอบ BT 50นะครับก็มาคุย
สนุกเฮฮา
เสร็จ เรียบร้อยแล้วเนาะน้องติดตามของพวกพี่นานหรือยังหรือว่าเพิ่งพ่อส่งให้เบิ้ง
พอจนมาพอจะติดตามค่ะก็ส่งมาให้เบิ่งเรื่อย
อ๋อพ่อติดตามมาเนี่ยมัน
มา
พ่อ
2 ปี 3ปี
2 ปีแล้ว
2-3 ปีแล้ว
แล้ว
ลูกค้าติดตามอยู่ 2-3 ปีแล้วนะครับตัดสินใจว่าจะซื้อก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ
บ่ทันนั่น
บ่ทันคัน รถมันจะมีเจ้าของทุกคนของไผของมันมันสิมาเลยแป้งแป้งแป้ง
ๆค่ะ ตัดสินใจไวแห้งค่ะขั้นนี้
ไว้แห้งก็ถามว่าโอเคราคามันก็300,000 กว่าบาทเนาะมันก็
แต่ว่าเบิ่งรถเก๋งคันงามๆราคาถูกให้ได้นะ
ได้ครับรถเก๋งเขา
รถเก่งนะครับได้ครับได้
เดี๋ยวจะหาให้
เดี๋ยวเอาให้นะครับหาให้นะครับ
ขอบคุณพี่มากๆนะครับผมนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ชายมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับอยู่ต่างประเทศทำงานเนาะโอ้ ย
ผู้หาเงิน
ผู้หาเงินครับเอามาให้ลูกใส่คิดถึงแล้วครับเพราะว่าหนึ่งรถมันต้องมีแล้วผู้มือเนี่ยลูกเขาใหญ่แล้วเขาลูกเขาถึงได้ขับเขาก็สิได้ไปมาย้ำมาพักบ้านแม่นบ่ล่ะก็มีรถไปเที่ยวไปหยังก็ได้นั่นเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีรถเก๋งราคาหมู่ของดีราคาถูกซั่นเนาะ
แสนกว่าบาทแล้วว่า
นะฮะ
ได้
ผู้นี้สิได้ขี่รถเก๋งอยู่ใน
สองอันนี้อะไรจังได้
อ๋อครับได้ครับเดี๋ยวผมเบิ้งให้เดี๋ยวรถเก๋ง
ครับ
ได้มันรถเก๋งมันก็จะงวดถูกเพราะว่าคันราคาแสนกว่า200,000เนี่ยมันก็จะถูกงวดมันจะถูก ครับก็พอขี่เดี๋ยวนี้ว่าจำเป็นต้องไปซื้อป้ายแดงหรอกเวลาขายมือสองมันเวลามันขาดทุนหลาย
นั่น
อีหลีเด้ครับจะถามมาดอกเบี้ยห่างกันว่าก็ป้ายแดงก็ห่างแต่ถามว่าตอนที่คุณคิดถ้าว่าเอาไปขายตอนมือสองเนี่ย ราคามันจะดิ่งลงมาหลายเลยมันจะเสียอย่างก็เขาเอิน ขาดทุนหลายกว่าซื้อมือสอง ใส่ไป คือถือท้องกันละออกมาจากร้านปุ๊บเอาไปจำปุ๊บมันก็ราคาหนึ่งหลดตกวับหมดมันคือกัน
เออท้องบ่เถียง
ครับผมอ่ะแล้วเราลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าว่าเดี๋ยวเราจะไปส่ง
นะครับคลิปหน้านะครับว่าไปส่งที่ไหนกัน
คือหมดแล้วแต่ล็อตนี้คือหมดแล้วเหลือล็อตหน้าเดี๋ยวจะไปส่ง
ค่ะ
ตอนนี้เบิร์ดแล้วสู้
สู่หมองส่งแล้ว
ไม่มันมีกำลังเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็มัดจำไว้หมดแล้วครับก็เหลือแค่รอ
ครับบอกำลังเซ็นต่ออยู่ 3-4 คัน ครับทั้งหารถทั้งไปส่งทั้ง
ส่งไปด้วยครับ
นี่กับบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเมียกับว่าเจ้าคือบ่อยู่โอ้ยข่อยไปออกกล้องเนาะสนอกต้องตามไปสนอก
แล้วเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อย่าลืมเด้อ
อย่าลืมนะครับงวดนี้นะครับ
เลข 11 นี่ออกอีกเลย
1511นะครับอาจารย์ธนยศ นะครับมาบอกเองนะครับงวดนะครับ
151เลข2โตนึงไหม
ซื้อเลยนะครับงวดนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้
เนี่ยเห็นบ่ล่ะซื้อหนึ่งซื้อ
เนาะบ่ได้
นิพนธ์ออโต้คาร์
บ่ได้ซื้อหลายเด้อ
แล้วก็ทีมงานธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์
511 ใช่ไหม
ฝากกดติดตามกดไลค์กด
ค่ะ
151
แชร์ให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
115เนี่ยเห็นว่ากลับไป3 ตัวนึงเอาเก่งๆสักหน่อยครับมัน
ขอบคุณค่ะ
แล้ว พี่มีวิธีลดน้ำหนัก
หนูถือหมอซ้ำ